หากเยอร์เกนคล็อปไม่อยู่แล้ว แล้วพวกผมจะอยู่กันยังไงล่ะครับทีนี้กัปตันยักษ์เวอร์จิลฟานไดค์นะครับได้ออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้นะครับแข้งหงแดงหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชัวร์กับอนาคตของตัวเองกับทีมลิเวอร์พูลแล้วนะนี่แหละครับสิ่งที่แฟนๆบอลกังวลมากที่สุดนะครับมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว โดยพี่ยักษ์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าแน่นอนนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยหรือว่าช่วงนี้เนี่ยบรรดาบอร์ดบริหารเนี่ยกำลังมีงานชิ้นโตอยู่เลย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วครับว่านั่นก็คือการพยายามที่จะหาผู้จัดการทีมนะครับเพื่อจะมาแทนที่เยอร์เกนคล็อปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนั่นเองครับซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับเพราะว่าเหล่าสตาฟหลายๆคนเนี่ยก็พากันออกไปหมดเลยด้วยสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันปฏิเสธไม่ได้เลยที่จะมาส่งผลกระทบต่อเหล่านักเตะโดยตรงครับพี่ยักษ์ก็ได้อธิบายต่อนะครับว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าสโมสรจะดำเนินไปในทิศทางไหนฮะทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ต้องรอให้มีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่เสียก่อนนะแข้งหงแดงทุกคนเนี่ยถึงจะได้มองเห็นสถานการณ์ของตัวเองนะครับซึ่งผมไม่สามารถบอกได้เลยในตอนนี้ว่าต่อจากนี้อนาคตของผมและหงแดงจะเป็นเช่นไรครับโอ้โหบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าคนที่กำลังจะหมดสัญญาตอนนี้เนี่ยคือฟานไดค์เทรนต์อาร์โนลด์นะครับแล้วก็โมซาลานะครับโอ้โหตัวตึงเลยนะครับ3คนนี้คือ3คนนี้นี่คือแบบไอคอนของสโมสรน่ะก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเราได้ตั้งใจไว้ไปด้วยกันนั่นก็คือการคว้าแชมป์ติดไม้ติดมือนะครับสักรายการ2รายการนะในฤดูกาลนี้ฤดูกาลสุดท้ายของเยอร์เกนคล็อปนะฮะแล้วมาถึงตอนนั้นเนี่ยฟานไดค์ถึงจะค่อยตัดสินใจนะครับว่าจะเอายังไงต่อกับลิเวอร์พูลและไม่ใช่แค่ฟานไดค์นะครับหมายถึงผู้เล่นลิเวอร์พูลหลายๆคนเลยด้วยเพราะทุกคนนะครับต้องการทิศทางและความชัดเจนของสโมสรนะครับที่จะดำเนินไปในข้างหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกระหายในความก้าวหน้ากระหายในชัยชนะมากๆนะครับต้องดูว่าสโมสรเนี่ยจะตอบโจทย์ให้พวกเขาได้มากแค่ไหนครับหลังจากที่ไม่มีกุนซือคนเก่งคนนี้แล้วมันเป็นอะไรที่จะต้องทำให้เหล่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมั่นใจและแน่ใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยซึ่งหลายๆคนอยู่ในช่วง peak ของอายุแล้วนะในช่วง peak ของอาชีพแล้วเนี่ยจะยังสามารถฝากอนาคตต่อไว้กับลิเวอร์พูลได้อีกไหมครับบอกเลยว่าหนักใจนะเพราะว่าคนที่เราเล็งไว้เนี่ยเขาก็มีงานอยู่นะครับเขาก็มีงานตึงมือของเขาอยู่นะแล้วอยู่ในช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อของอาชีพเขาด้วยนะครับจะไปไอ้คันให้เขามาตอบว่าตกลงเฮ้ยมาคุมลิเวอร์พูลเลยต่อเจอร์เก้นคล็อปเขาก็ทำไม่ได้นะฮะก็ต้องมาลุ้นมาเอาใจช่วยและเชียร์ไปด้วยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลของเราจะได้กุนซือคนที่ใช่คนที่ชอบจะมาถมที่ว่างที่เยอร์เก้นคล็อปทิ้งไว้ให้ได้หรือไม่ครับ